สวัสดีครับทุกคนผมแม็กนะครับแล้วก็พี่ไว้แล้วก็พี่บีนะครับวันนี้เราสามคนจะมาเล่น BedWars กัน
เย
ใน
้
เย
เซิร์ฟ้
สวัสดีครับ
เอดีนะครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ได้เชิญมาเล่น BedWars ซึ่งพี่ขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหม ฮัลโหล พูดได้ไหม
ฮัลโหล
เหรอได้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 
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในช่องพี่น้องก็อยากให้พี่เล่น BedWars มาก แต่พี่ไว้กับพี่บีเนี่ยคือกากมาก วันนี้น้องแม็กชวนมาเล่นดังนั้นน้องแม็กต้องแบกนะฮะ
อ๋อ ไม่เป็นไร ครั้งนี้
อ่ะ
แหวะ
ครับเราไม่ได้เล่น
อืม
BedWars ธรรมดาต้องบอกก่อนเพราะว่าเรามี
อืมพิเศษด้วย
อ๋อ
map แข่งใช่มันจะทำให้บล็อกที่ต่อเนี่ยล่องหน
อ่า
โอเค ไปกันเลยนะพี่ไปก่อน
โอเคครับ
ไปเลยไปเลย
ไปไกลนะ
ทำไมอ่ะ
เลย
เลย
<laughs>
การเล่น BedWars แล้วก็ถ่ายคลิปให้น้องๆได้ดูให้ชาวโลกได้เห็นว่าการเล่น BedWars ของเราเป็นยังไงบ้าง
อ่าน้องก็จะไม่ขอคลิปนี้อีกเลย
<laughs> พี่แม็ก อย่าเอาพี่ไว้กับพี่บีมาอีกนะ
<laughs> ไม่หรอกไม่หรอก
อืม ไม่หลอกไม่หลอกยังไง ไม่หลอกด้วยเออหลอกอะไรรอลิงหรือรอเรือ
หลอกหลอกเลย
เอ้ย เธอไปไหน อ๋อ โอเค
เฮ้ยหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
ใคร
เนี่ย
ให้เหรอ
เออคล้ายๆกัน
โอ้ยตาเรา
โอ้ย
อ๋อ
ตาเราสีฟ้า
พี่น้องที่พัดภาค
ตาเหมือนกัน
อะไรนะ ผัดผัก
ผมไม่ได้เจอกันนาน
พี่น้อง
อืม มามามา
มาแล้วมาแล้ว
มา
ด่านเดิม ด่านเดิม เก็บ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 
นี่ต้องแก้มือพี่
โอเคโอเค โดนมัดใช่ไหม
ผมว่าผมมีทริคแล้ว
ขอโทษ
เดี๋ยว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 
<laughs> มีทิกแล้วใช่ไหม โอเครอบนี้
ต้องต่อตรงอย่างเดียวพี่เพราะว่าเราจะได้เดินแบบ
โอเค ง่ายๆด้วย
ไม่ต้อง
ใช่ใช่
ระวัง
โอเค โอเค
ต้องพะวงใช่
ได้เลย ได้เลย ตอนนี้แย่งกันเก็บของอยู่ ฮึบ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 
นี่นี่ดูวิธีการเก็บเดินได้ได้หมด
อ่าโอเค
ได้แบบได้คนเดียว
เอาด้วย เอาด้วย จุ๊บจุ๊บ <laughs> เพื่อนก็ยืนรอไปเถอะ โอเค
<laughs> รอกว่าจะได้
ไปไปไปเฮ้ย ตรงกลางมีคนไปถึงแล้วเหรอ
ยังพี่ยังยังยัง เราก็กำลังไปอยู่
โอเค โอเค
กินเนาะ
ไปด้วย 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 โอ้
โอ้คนลอยได้คนไทยบินได้พี่
โหทองเพียบเลยทองเพียบเลย
โดโดโดกลับบ้าน
เก็บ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 เร็ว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 
กลับบ้าน
เร็วเร็วมีสีอื่นกำลังจะมาหรือเปล่า ยังไม่มีสีอื่นกำลังมาครับกำลังมาทั้งรอบด้านเลย
พอการเตียงกันหรือยังพี่
เขามีหน้าที่เฝ้าบ้าน
โอ้โห
บู๊
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วหนีหนีเพื่อนหนีเพื่อนหนีหนีก่อนหนีก่อน
ทอง เพื่อนมีเพื่อนมีทองเพื่อนมีทองสองอันเพื่อนนี้
ไหน เฮ้ยเฮ้ยโอ้
มีทองสี่อันเอาไหม
โอ้ยเกือบตก มองทางไม่เห็น
เดี๋ยวไปฝั่งพี่
โอเค
เนี่ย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 
พี่ผมกำลังทำชุดผมกำลังทำชุด
อ่ะพี่ได้ทองมาอันหนึ่งอ่ะ พี่ให้ อ่ะเอาไปเลย โอเค
ผมครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำชุดก่อน ทำเสื้อทำเสื้อโอเค เฮ้ยตอนนี้ต้องกลางสีนั้นคุมแล้วอ่ะ
อ๋อ
มีชุดอะไรใส่บ้างเท่ๆขอเท่ๆโอเค
เอาเอาชุดเลยพี่เอาชุดให้เต็มตัวแล้วเดี๋ยวไปจัดการสีนั้นดีกว่า
โอเคได้เลยจัดไปมากับแม็กอย่างงี้สบายอยู่แล้ว
อ่า
แม็กพาคิวอ่า
ใช่เหรอใช่เหรอ
แม่ควาวโดนคิว
เฮ้ย
เราเยอะ
เฮ้ยสีแดงมาสีแดงมาสีแดงมา
ไม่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 
มาแด้มาแด้
มีลูกมีลูก
มาแด้ยิงยิงเอ้ยบายบายมาอีกแล้ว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 โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
แป๊บหนึ่งขอใส่ชุดก่อน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เออเอาเด้เอาเด้เอาเด้เออมาเด้อ่า
เอ้ยเอ้ ยเอ้ย เอ้ย
มาเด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 
มาเด้เออมาเด้เออ
อะเดเออเป็นไงเป็น
เอ้
บวก
ไง
ยโหด
เป็นไง โหดโหด บอกเลย เฮ้ยเฮ้ยตุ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 ย
นั่นต้องจะมันเอ้ย
ตุยตุย อุ๊อะเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนี้ใคร อันนี้บล็อกตรงเลยใช่ปะ
ใช่พี่บัง
เออมันมองไม่เห็นนะไอเราก็นึกว่ามันไม่มีพื้น มีใครต่อมาไหมเนี่ยเธอเฝ้าบ้านดีปะเนี่ยฮะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
หืม
ไปดีตอนนี้ว่าไปดี
ให้เขาเข้าบ้านลืมไป
ไม่ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่ามีใครมาข้างหลังเราหรือเปล่า
ไม่มี
แน่นะ
แน่แน่แน่
ชัวร์นะ
ชัวร์
โอเค
จริงๆนะ
แล้ว
จริง
เฮ้ยสีแดงมาสีแดงมาพี่
มาเอามาเอามามามา มาเด้เออมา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 เหลืองก็มาเออยิงหมดอ่ะเอ้ยเป็นไงไม่ธรรมดานะครับ
เอ้ยเราดูดูดู เอ้ ย
อ๋อ
อ่าด้วย
เดี๋ยวพี่
โอเค
เขาวางบล็อกตรงนี้
โอเคฮะโอเคฮะโอเคฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวฟาร์ม นี่ก่อน
เฮ้ย
ทองตรงกลาง
ขอจอบหน่อยพวกโอเค โอเคเก็บไปเก็บไป
ทองทองทอง
ไปด้วยไปด้วยกำลังไปกำลังไปกำลังไป
พี่ ผมจะไปยังไง เขา
ฮะ
แม็ก
อุดเขาวางบล็อกปิดผมงงเดี๋ยวไปไงทีนี้โอเค
ใคร
อะไรเยอะ
โอเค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 กำลังไปกำลังไปทางมันปกติปะเนี่ย มันไม่ปกติอะแม็กมันไม่ปกติ
ไม่ปกติพี่เดินดีๆต่อบล็อกต่อบล็อกเลยเฮ้ยเขาบล็อก
มันไม่ปกติ แม็กหลังมา โอ้ยมองไม่เห็นฮึบโอเค
เฮ้ย หลังหลังไหน
มาแล้วหลังแม็กแม็ก โอ้โหโอ้โหบนหัวเราเลยบนหัวเลยโอ้โหบนหัวเยอะมีธนูด้วยแม็กหลบดีๆนะ
โอ้โหเต็มเลย โอ้ทอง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 ได้ครับ
โอ้โหนี่นั่งรอทองกันเลยเหรอ
แม็ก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 
โอ้
แม็ก
ยตรงนี้ผมตรงนี้ผมไม่ทำไมก็
หลังหลัง หลังหลัง
เออ
แม็กพี่จะตายแล้วแม็กพี่จะตายแล้วโอเคโอเค
มีอาหารไหมกินอาหารกินอาหาร
ไม่ไม่มีอาหารเต็มอยู่อาหารเต็มอยู่
กินกินโอ้ยกินให้โอเคโอเคโอเค
แม็ก
โห
เฮ้ยหลังหลังยิงอยู่นะแม็กหลังยิงอยู่นะระวังหน่อย
ยิงไปนี่โดนแต่บล็อก
โอเคเดี๋ยวพี่จะหาทางหนีที่ไล่มาให้แล้วกัน น่าจะกลับทางนี้แหละมั้ง
ผมว่าเราควรกลับแล้วพี่
ไปไปไป
ทองแน่
โอเคกลับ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 
สี่ ห้าก้อนห้าก้อนกลับกลับ
ปึ๊บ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 
กลับกลับนี่เป็ด
กลับทางไหนวะ
เป็นม้าเหรอ
ฮะ แฮ่
อันนั้นกรอบกรอบเลย
เอ้ย
เฮ้ย
มันมองไม่เห็นนะ
โอ้คุณเตรียมทางผมไปไหนละ จะไปยังไงทีนี้ นี่ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคเพื่อนช่วยผมละ
แม็กแม็กเอ้ยแม็ก
อันนี้โอเคอยู่นะพี่เราฟาร์มทองเรายึด
โอเคโอเคโย
โอเคโอเค
กลาง
คือได้ธนูมานี่เป็นอะไรที่โอเคมากเลย
ใช่
เฮ้ยโอเค ขอไอ้ร่องนะมีไอ้ร่องไหมไอ้ร่องอ่ะโอ้ยมีทองห้าก้อนอ่ะ
มีสี่อันแน่
มีสิ
อันนี้เก็บมาจากตรงกลาง ต่อ
โอเค
เดี๋ยวพี่ผมว่ามันน่าถึงเวลาที่เราจะไปบวกละเฮ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยของใคร
อ๋อ
ไม่ใช่ของเรา
ของของสีเขียวของสีเขียวไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
อ้าว
พี่ว่านะเอาเอาทองห้าก้อนไปแลกเอาอันนี้ของแม็กแลกธนูเป็นอะไรอ่ะ
ผมอ่านแรกเลยครับสามแล้วก็
อันแรกเลยใช่ไหม โอเค
เธอเขามีสี่ก้อนเอาไหม
อะไรทองเหรอ
ทอง
เก็บไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวนะ
อะไรครับ
อุ้ยทองทองไม่ไม่ไม่เอาทองมาโอเค
อยากได้อะไรบอกเจ๊
อัน ธนูอ่ะพี่
เทลงมา
ได้ครับอยากได้ทองครับ
เจ๊ครับ
<laughs> กี่ก้อนดีคะ
<laughs> เอาหมดเลยครับเอา
เอามา
ห้าสิบทู
เออมีห้าสิบทูด้วย
เฮ้ยเอาอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอเคโอเค แลกชุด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 
นี่
โอเคฮะเหลือดาบเหลือดาบเหลือดาบโหดก่อน
ครับ
โอเคดาบโหดดาบโหด อันนี้ดาบเวลหนึ่งพอไหมโหดพอไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคมา โอเค
สีเขียวฟังแล้วเดี๋ยวเราการสีเหลือง
วิ่งเหมือนเดิมใช่ไหม เอาแม็กอยู่ไหนโอเค
นะฮะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่วิ่งวิ่งนำหน้าให้นะ
นำเลย ถ้าพี่ตายผมก็จะได้หยุด
<laughs> เฮ้ยจึ๊บโอเคทางบันไดทางบันได โอเคบันไดบันไดโอเคบันไดบันไดเฮ้ยมันมันมันเห็นเราปะน่ะ
ไป น่าจะเห็นนะ
บันไดในกล่องใครอ่ะ
โอเคบันไดแม็กบันไดบันไดตามมาตามมา โอเคตามมานะตามมานะ ฮึบโอ้มันสูงยังวะ
โดดเลยพี่
โอเคแล้วกันลงเลยฮึบ
ลงเลย
เฮ้ยมันตามกันไปมันตามกันไปเก็บทองเก็บทอง
เจ็บเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไงว่าไง
ข้าข้ามันข้ามัน
เฮ้ยพี่มีธนูนี่หว่าลืม ฮึบ
สีเขียวฟังแล้วไปพวกสีเหลืองกันไหมพี่
เอาตายเจมเจม สีเหลืองมาสีเหลืองมา
โอ้ยสีเหลืองมาสีเหลืองมา
สองลูก
จริงจริง
ลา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 
หนึ่งลูกสองลูกก็ยังไม่พอสี่ลูกมันน่าหัวเราะอ้าวล่วง
อุ้ยเรียบร้อย
หมดมาหนึ่งตัวแม็กแม็ก มาเด้
ยิงไม่โดนยิงโดนบล็อกยิงโดนบล็อกแล้วผล
มา บล็อกเออมันไม่บล็อก
ไปดิพี่ท่องท่องท่อง
เฮ้ยแม็กแม็กมาหนึ่งคน
อุ้ย
โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้
<laughs>
<laughs> ไปไหนอะน่ะ
จุดนี้ ทำไงดีเอาสีแดงดีไหมพี่จัดการสีแดงกัน
โอเคโอเค
แต่มีทองเดี๋ยวฟาร์มก่อนละกันฟาร์มทองให้เยอะๆเลย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอเค
เหมือนมีคนมาเลยอ่ะใช่
มีคนมาเหรอ
เปล่า
ใช่หรือเปล่า
ไม่นะมีเหรอ
ไอ้นี่มันยิงไม่โดนอ่ะเออโดนแล้วโดนแล้วโอ้
อ๋อ ไม่ใช่
bye bye มาอีกหนึ่งแล้วมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง
นั่น
เขียวเขียว
ยิงยิงยิง
นี่แน่
ถามว่าโดนไหม
ตายโดนไหมโอ้ไม่ตาย
ผมไม่โดนด้วยเอ้ยเยี่ยม
ไม่ตายไม่ตายไม่ไม่เอาล่วง
ทองเท่าไหร่ครับ
โดดตกเอง เฮ้ย โอเคตอนนี้เรา
เหมือนเราจะยิงโดนบล็อก
เราฟาร์มทองอย่างเมามัน
หมอมัน
มา
มัน
ต้องมี S เลย โอเค
เฮ้ย
กระนำกระนำ
เฮ้ย
แม็กเดี๋ยวนะโอเคแดงมาแม็กแดงมาแม็กแดงมาเยอะแดงมาเยอะ
ลุงเฮ้ย ไหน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 
หลังนี้นี่นี่นี่
มีทองทองก่อน
ยิงมันยิงมัน
โหยิง
ไม่โดนอ่ะมันโอ้ย
มันลอยอากาศ
เออมันจะกระโดดลงมาบวกเราไหมเนี่ย
ถ้ากระโดดมันก็น่าจะอยู่นะพี่
แม็กแม็กแม็กมาแล้วแม็กมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เนี่ย
โอ้
ยิงอะไรอยู่วะเนี่ยบวกดิบวกดิอืมอืมอืม
อุ้ย เรียบร้อย
เอ้ยเหมือนว่ามันจะไปบวกกับสีเหลืองนะเนี่ยไอเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นเราไปสีแดงไหมพี่แต่ก่อนอื่นเก็บทองก่อนแล้วกันพี่มีเท่าไหร่มีหก
โอเคโอเคตอนนี้พี่ได้สี่แล้วว้าว
เจ็ด แปดโอเคทำกันเถอะพี่ทองเราเยอะแล้วเดี๋ยวถ้าเราตายจะ
โอเคกลับทางไหน
เข้า
โอเค
นั่นสิอะไร
ตามแม็กนะเดินตามแม็กนะ
นำผมเดินนำพี่อุ้ย
กระดึบกระดึบเฮ้ยมีคนยิงธนูมาแม็กเร็วเร็วเร็วไปไป
เราวิ่งตรงกันไปเลยไหมเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ วิ่งได้เหรอวิ่งได้เหรอ ฮึบโอเควิ่งนะโอเค โอ้โหโหโห
ทางสะดวก
เธอไม่มาเสียวกันหน่อยเลยเหรอ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวล่มจม
โอ้ทองเยอะมาก
โอเคสิบสองก้อนละ
เขาเป็นคนเก็บของให้
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็เฝ้าดู
โอเคโอเค ทองมีสิบสามละแม็กจะแลกอะไรแลกเลยนะ
จะซื้ออะไรไหมคะ
โอเคครับผม
อ่ากะเพราเป็ดจาน
ไม่มี
โอเคเอาจอบเทพๆเลยอะเอาจอบเทพๆมีไหมจอบเทพๆมีมีมีนี่เลยเฮ้ยเหมือนมีคนยิงมาหรือเปล่า
เลย ใช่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 ใครยิงมา อ๋อทีมเรายิงไป
เอ้ยมีคนยิงให้อยู่
นี่เลย
มีอะไรให้ทำไหม
มี
เราจะไปเที่ยวด้วยกัน
โอ้ย
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิมีใครต่อมาข้างๆเปล่าอะ
มีพี่มาตรงข้างหน้าสองคน
ไหนไหนแม็กไหน
นู่นอยู่นู่นเลย
โหอยู่ไกลมากเลยนะพอเรามาจากตรงกลางเหมือนโดนคุมไปเลยอะ เฮ้ยโอ้โหมันยิงไม่ถึงว่ะ
ชุบ
วิ่งไปเลยฮะ
ฮะ
โอ้โหแม็กเต็มเลยตรงกลางอะ
ไปละ ไปดีกว่า โอ้เต็มจริงๆเอ้ยแต่เขาไม่มีเกาะพี่เขามีเกาะเราอย่าไปหลง
ไปตรงพี่ยิงก่อนพี่ยิงก่อน แม็กอุ้ยอุ้ยแม็กเกือบแล้ว
ยิงมาเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มันโดดลงมาเกือบตีแม็ก
ขโมยทองแล้ว ขโมยทอง
พี่ยิงข้างให้อยู่พี่ยิงข้างให้อยู่
โอ้ เกือบไป เอาไงดีผมเอาสีเขียวแล้วสีแดงแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังวิ่งไปพี่กำลังวิ่งไปรอหน่อย แม็กหัวหลังอือจะไปช่วยยังไงดีวะ
หัวลังหัวลัง ไหนโอ้โหเต็มเลย
ฮึบ มันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ ฮึบ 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 ฮึบยิงอะไรวะเนี่ยเราโอเคลงลงลง
โอ้โห
ยิงไม่โดนสักนัด
เออมันมองมันมองอะไรไม่เห็นอะ
ท้องฟ้านี่เป็นแบบเต็มเลย
มันหัวมีตัวหนึ่งเนี่ยแม็กโอเคโดนล่วงไปแล้วหนึ่ง
ไม่ลงเอามันเรียบร้อย
เฮ้ย
เรา
ฮึบ ฮึบ
ต่อไปยังไงดี
ฮึบ
ต่อไปอ๋อ
เฮ้ยยิงไม่โดนเว้ยหัวร้อน
ใจเย็นพี่
ไปแล้ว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 
เฮ้ยสีแดงไปหาสีเหลืองเพราะฉะนั้นเราจะไปหาสีแดง
อ้าวตกไปเลยครับจังหวะนี้ นี่นี่ไปตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
อ่า
อืม
เอ๊ะผมไปสีแดง
ล่วงซะล่วงไปซะบ๊ายบาย แม็กแม็กหลังหลังหลังเดี๋ยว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 
อุ้ยสีแดง
เฮ้ยมันเอาอะไรมาตอกไว้ได้เต็มหมดเลยมองไม่เห็น ยิงไม่โดน เฮ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
เออโดนไปทิ้ง อืม
ต้องยิงทางไหนถึงจะ
สีเขียวมาอีกมีมาอีกแล้วเนี่ย
ยิงโดนมาเนี่ย
ยิงแม่งเลย อ่ะมองมันต่ออะไรไม่รู้มองไม่เห็นยิงเดี๋ยวอุ้ยอะไรยิงอะไรยิงอุ้ยแม็กแม็กหลัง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  แม็กแม็กแม็กบนหัว
ไปเลยนะโอ้
แม็กเหลืองมาแม็กเหลืองมาแม็กแม็กเหลืองมา
โห เหลืองเหลืองเหลืองจะโดดไหมเหลืองจะโดดไหม
ไม่น่าโดดอะพี่ว่า
โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันไปเขียว
อ๋อไปตีสีนู้นเหรอ
แล้วเราไป
ปล่อยเขาไปตี
ไม่แต่เขียวพังแล้วนี่
ไอ้สีแดงเนี่ยมันมันยืน อ้างว้างอยู่คนเดียวน่ะ
แล้วผมว่าผมต้องต่อต่อขึ้นไปหาสีแดงละผมฝากทองเลยนะพี่
พี่จะลองยิงให้ดูมันยิงไม่ได้อะเหมือนมันมีอะไรกันอยู่อะ
ใช่ เดี๋ยวต้องลองขึ้นไปดู
อุ้ยอุ้ยล่วงแล้วล่วงไหมไม่ล่วงว่ะ
ใครขึ้นไป
ไม่ลง
เฮ้ยพี่มีทองเจ็ดก้อนแล้วนะ
ผมผมผม
ใช่ที่บ้านมีเต็มเลย
เฮ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายเดี๋ยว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 
โอ้ย
โอ้ตอนนี้มีสี่คนละทีมเรา
แม็กแม็กใจเย็นนะ
ผมอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างบน
แม็กมันยิงแม็กอยู่
ผมยิงอยู่ยิงมันอยู่ผมยิงมันอยู่
พี่หามพี่หามยิงไม่ได้ โอเคพี่ลองยิงนะ ไปไอไอตัวแดงไปเอ้ย
ไม่ได้แล้วผมกำลังไปปลุกสีแดง
โอเคตายเอาใครตายไม่รู้
ผม รอด
เหลืองมาอีกแล้ว
ระวังนะพี่ระวังเหลือง
พี่มีทองตอนนี้ เก้าเก้าแล้วเก้าแล้วพี่กลับก่อนแล้วกันนะ
นั่นนะพี่ เอา
โอ้ยทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ย ฮึบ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 
ชุบ
เฮ้ยกลับกลับกลับ
โหเดินไปเสียวไป
กลับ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 
เอ้ยยิงเลยยิงเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วโอ้ย แบกของเก้าก้อนมา
โอ้โห นี่อู้ย
โอ้ยโอ้ย
จะทำผมไหมครับ
ที่บ้านมีทองเต็มเลย
โอ้โหแม็กทองแน่นมาก
อุ้ย โหตก
โอเค ขอชุดเทพๆเลยได้ไหมเนี่ย
ผมว่าเราต้องเอาทองไปทำ Ender Pearl แล้วพี่
ดิแม็กไม่เอาแม็กไม่เอา อ่าพี่เอาให้แม็กด้วยนี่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  อ่ะใส่กล่องมาให้นะฮึบ โอเค
โอ้เพียบ
เอาอาหารไหม
โอ้
อาหารแอปเปิลแอปเปิล
ถ้ากินอาหารเลือดจะเพิ่มปะ
เริ่มเพิ่มครับผม
หรอโอ้เพิ่มเพิ่มจริงด้วย
ไม่ใช่เยสซี่นะ <laughs>
โอเค เอ่อมีดาบที่มันเทพกว่าเลเวลสองไหมนะไปดูซิไปดูซิ
เทพกว่าเลเวลสอง
น่าจะต้องใช้ของแพงแน่เลยถ้าเทพกว่านั่นไงเอาไว้ก่อนแล้วกัน
นะพี่
ธนูพี่ใกล้พังแล้วอ่ะอ่า
ขอเลเวล
โอเค พี่อ้อมนะพี่ต่ออ้อมนะสีเขียวพังยังไม่รู้
ได้ได้ได้ สีเขียวพังแล้วพี่สีเขียวพังแล้วเอาอ้อมสีเหลืองก็ได้พี่
พังแล้วเหรอ โอเคงั้นสีเหลืองโอเคโอเครอบนี้เราต้องชนะเว้ยต้องชนะต้องชนะ
สงครามธนู
ใครใคร
มาดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบบอกก่อน
นะพี่
เดี๋ยว
พี่มันยิงพี่มา
ไหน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 เดี๋ยว แม็กเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ผมคงต้องไปละ ฮึบ
บ๊ายบาย
สร้างบล็อกแบบกันตัวเองดิ
ตก
เดี๋ยวพี่
ตกเอ้า
แม็ก
เอ้าเอ้า
โอ้ยดีนะเห็นไหม เฮ้ยมีคนอยู่ในน้ำด้วยอ่ะเห็นไหมน่ะ
ต้องตกออกจากโลก
นี่ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
นี่อย่างไกล
โอเคตอนนี้มันกำลังชุลมุนครับเดี๋ยวผมต่อบล็อกไปเลยแล้วกันนะ ไปแล้ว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 ปึ๊บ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 
โอเค
เฮ้ยติดโอเค โอเคฮะมันเป็นรหัสลับ ลุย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  ดูด้วยนะมีใครยิงมาเปล่า
ได้พี่ดูให้อยู่
โอเค
เหมือน
อุ้ยตก
แม็ก
ไม่
แม่
ไม่
แม็ก
ไม่
แม็กของโหดด้วยแม็ก
ไม่ของ ของอย่างดีไม่
ดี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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบไว้อะไรให้กับแม็กสองนาทีครับผมนานไป
หนึ่งสอง
นานไปหนึ่งหนึ่งสองวิพอ
อันนั้นสองวิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปตรงกลางก่อนนะ
เกมนี้ช่างยาวนาน
นานมากศึกครั้งนี้
อุ้ยทองตรงกลางเยอะมากทองตรงกลางโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงใครยิงไม่รู้ใครยิงไม่รู้
มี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 
เขามีเขามีอุ้ยทองเจ็ดก้อน สิบสามก้อนไปแล้วจังหวะนี้ ไม่อยู่แล้วครับ
พยายามไปต่อ
เดี๋ยว พี่หาทางกลับบ้างอย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยว
ธนูไม่ถึงอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห เฮ้ยทำไมมันตื่นเต้นอย่างนี้
เธอมีคนหญิง
เออใครยิงมาใครยิงมา
สีเหลืองแตกแล้วว่ะ
อ้าวสีเหลืองพังแล้วนี่
เหลือสองทีม
เราไม่ต้องต่อแล้วพี่
โอเค
เราเราต้องจัดการสีแดงละ
โอเค
ถึงเวลา
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
รวมพลัง
แม็ก พี่มีทองสิบเก้าก้อนในกล่อง
โอ
เอาเลยแม็ก
้
พี่จะเป็นคนหาของให้ เฮ้ยเกาะอะไรมันอยู่เอ้ยอะไรวะอ๋อแต่สีเหลืองมันยังไม่ตายใช่ไหมมันสามารถมามันสามารถมาฆ่าเราได้นี่ใช่ไหม
เยี่ยมเลยครับ แต่ว่าถ้าถ้าตายปุ๊บก็คือตายเลย
โอเคโอเค เฮ้ยมีคนเฝ้าบ้านนี่หว่าเออลืมไปมีมีมีคนเฝ้าบ้าน
คนนะ
คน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 
ก็คนไง
<laughs>
อันนี้เราก็แปลว่าเหลือสีแดงอีกสีหนึ่งอะสิ
ใช่
โอเคโอเค มันไปหาสีฟ้าไปหาสีฟ้า
มันยิงมันยิงผมมาสีอะไรยิงผมอุ้ยเจ็บเจ็บมันยิงผมอุ้ยจะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคล่วงล่วง
โอเคโอ้ใจหาย
กำลังฆ่ากระทืบกระทืบกระทืบไล่กระทืบไล่กระทืบ
น้ำมันจะกำมันจะกำมันจะ
ตาย
อืมอะไรจะขนาดนั้น
พี่พี่ยิงผมมาพี่อุ้ยนก
ไม่เคยคิวใครนะ
โอ้ย
มันมีคนยิงอยู่อ่ะ
โอ้ย
พี่ยิงไม่ได้อ่ะมันติดมันติดอ่าพวกบล็อกอ่ะ มันยิงไปไม่ได้อ่ะใครก็ได้ยิงจากที่บ้านไปโดนมาหน่อยเดี๋ย
พี่ พี่
เหลือสีแดงมันอยู่ฝั่งนั้นสองตัวแต่ที่บ้านน่าจะเหลือสองตัว
แดงอยู่ซ้าย ผมจังหวะนี้จังหวะนี้น่าจะเหลือที่บ้านเหลือนิดเดียว
พี่ว่าเราต่อไปสีมันดีกว่าเออไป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  แม็กต่อไปทางไหนวะ
นี่พี่ทางตรงเลยแล้วก็บันไดขึ้น
โอเคกำลังตามกำลังตามอุ้ยมันเอาบันไดกันน่ะ
บันไดอ๋อ น่าจะบล็อก
ตอนนี้มันเผลออยู่มันเผลออยู่มันเผลออยู่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่ผมตัวผมไม่มีอะไรเลยตอนนี้ พี่
แม็กแม็กใจเย็นนะ
พี่เห็นข้างล่างโอ้
โอเคตายตาย
ใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
เยี่ยม ข้างล่างน่าจะเป็นไม่รู้เหมือนกันพี่สีสีแดงสีแดง
เฮ้ยมันไปไหนอ่ะมันไปไหนอ่ะโอเคล่วง แม็กแม็ก
แม็กขึ้น
เฮ้ยพี่ต่อได้แล้วต่อได้แล้ว
แม็ก
ผมไม่ค่อยมีของอ่ะของกากมากตอนนี้แต่ไม่เป็นไร
เออพี่ยิงมันอยู่พี่ยิงมันอยู่
ได้อยู่
ให้พี่ไปส่งของไหม
โอ้ย
เออแม็กพี่กำลังมาพี่กำลังมา
คุณนะขอบคุณนะนะพี่พี่
มันนึง
วิวิ
เฮ้ยมันขุดบล็อกไม่ได้เหรอ
ช่วยฉันด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม็กพี่ขึ้นไม่ได้อ่ะมันติดบันไดอ่ะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะโอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแม็กกล้องมันหนามากมันหนามาก
เพิ่งอย่าเพิ่ง ทำไมเราทำไมเรา ผมกำลังขึ้นผมกำลัง
อะไร
มันหนามากแม็กพี่คนเดียวไม่ไหว
ขึ้น ใช่มันหนา พี่พี่รอผมก่อน
แม็ก
ผมจะเกาะไม่นะ
แม็ก
อีกไม่
แม็ก
โอ้ผมนี่น่าจะตายแล้วล่ะพี่
แม็ก
ผมอยู่ในน้ำ
เออ เออ
พี่เยี่ยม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 
พี่กำลังอยู่พี่กำลังอยู่ กำลังคุ้มกันอยู่
โอเค
กำลังคุ้มกันอยู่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 โอเคโอ้โหมันเป็นมันเป็นกล่องอะ ฮึบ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 โอเค
หนึ่งพี่ รอผมก่อนนะ
โอเคโอเค
ลืมกินอาหารเลือดเต็มแล้วนะพี่
มาดิมาดิมาดิมามามาโอเค
ตื่นเต้นเลยขนาดนั้น
มามามา
เฮ้ยมันมันมีแต่กล่องไว้เธอ
กล่องอะไรอะกล่องเต็มบ้านเลยเหรอ
ต้องใช้กล่องกันพี่
เออ
โอ้โห
มันเหลือตัวเดียวเนี่ยสีแดงอะ
ต้องใช้มือทุบ
เหลือตัวเดียวด้วย
อุ้ยมันมีดาบด้วยอะ เอ้ย
โอ้โหมันดังอยู่นะ
ไม่มันมันมีมันมองไม่เห็นนะมันเอารูตรงไหนตีพี่ก็ไม่รู้พี่มองไม่เห็นว่ะ
โอ้เรียบร้อย
เป็นไงแม็ก
เรียบร้อยฮะ ยากนะเนี่ยเขากันเตียงดีมากเลยถ้าเทียบกับเรา
ใช่แล้วมันมองไม่เห็นอ่ะ
เรานี่สอบแป๊บเดียวครับ
พี่อยากได้ธนูแรงๆสักอันหนึ่งอ่ะ
ธนูแรงๆเหรอมีอยู่
ธนูอะไร
ธนูเลเวลสองอะ
พี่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 มันมามัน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 
อืม ไหนไหน
มันมาแล้ว
แอบเนียน
ไหนไหน
เอ้า
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
แอบเนียนมันแอบเนียน
มาต่อ ล่วงไปแล้วอะ
โอเคโอเค
เรียบร้อยตกละ เหมือนมันทำทางข้างล่างไว้นะพี่
มาต่อ
ต่อบล็อกมาข้างล่างเหรอ
ใช่นี่เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
ไม่ละ
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคพี่กำลังตามแม็กไป
นี่นะ โอเคครับ
เฮ้ยวะอุ้ยเกือบ
โอ้สามคนพี่
โอเคกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
มันมากันสามคน
โอเคกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
โอ้โห
มันวิ่งมาหาเราเหรอ ไอเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยโอเค
กำลัง มาแล้ว
ไม่ร่วงอ่ะ
เรามาขึ้นพี่เรามาขึ้นอุ้ยเต็มเลยเอ้ย
เอื้อเอื้อเอื้อ
ผมก็รู้
เป็นไรเธอเป็นไร
เอื้อ
เอออะไร เอออะไร
ตาย
ทำไมตายอ่ะ เฮ้ยมีคนบุกเหรอ
ขึ้นมา
โอเค
มันมีคนมา
น้ำอ่ะพี่
อ่า
เอือเอือด้วยนะ ทำไมนี่ไม่ร่วงทีวะ
อ่ะพี่ พี่พี่พี่ข้างหน้าพี่เลยอ่ะ
ไหนเอ้า
อ่ะ ข้างหน้าพี่อ่ะ
อ๋อ <laughs> พี่ก็ยืนมองตั้งนาน
อุ้ยอุ้ยใครยิงผมอุ้ยเจ็บเจ็บ
อยู่บนหัวอยู่บนหัว เนี่ยพี่ยิงมันไม่ร่วงจริงเนี่ย
มาถามมาแล้วมาถามเราแล้ว
พี่ยิงไม่โดนเลยอะ โอเคโดนละแต่มันไม่ตายจริงอะเนี่ย
เราผมกำลังไปผมกำลังไป โอ้โห
ตายจริงเดี๋ยววะ
กำลังเจาะกำลังเจาะกำลังเจาะฐาน
แม็กไปถึงแล้วเหรอ
เจาะยากมากบอกเลยเร็วเร็วแม็กเร็ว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 
โอเค แม็กเร็วตรงกลางพี่ยื้ออยู่
เยี่ยมพี่เยี่ยมพี่ทำดีมาก
ยื้ออยู่ยื้ออยู่ยื้ออยู่เออ
เรียบร้อยพี่
โอเคแตกใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว แตก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
สวย
มีคน
บ้านเหรอ
เออ
เธอกันกันกัน กำลังวิ่งกำลังวิ่งกลับกำลังวิ่งกลับ
มันตีเขามันตีเขา
เฮ้ยเธอมันเข้าบ้านแล้วเร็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 ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
วิ่งอยู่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 
มันกลางบล็อกตีเขามันกลางบล็อก
กำลังวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไปแล้ว ไปสองคนพี่
โอ้ยเธอขวาง ตายตายตาย
สู้เขาสู้เขาเยี่ยมอีกคนเดียว
เหลือคนเดียวตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เป็นไงบ้าง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
<laughs> ลุ้นลุ้น
โอ้ยมันจะตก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 อย่างนี้เลยอ่ะ โอเค โอเค
แล้วผมกำลังตามหลังมันไป
เฮ้ย เอาเอาแบบเทพๆเลยตอนนี้ เอาแบบอาวุธอาวุธเทพๆเลยแล้วกันนะ
อะไรพี่
โอเคมีชุดเทพไหมชุดเทพๆอ่ะ
เทพพงงาม
เออคนละเทพ เธอเธอมีคนมาเปล่าเธอ
มีคนมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเธอเอาหมามาเล่นด้วยใช่ไหมเนี่ยเธอ
เปล่าเขาให้เฝ้าบ้าน
โอเค
อ่ะแสดงว่าพี่แอบเงียบใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ว้าว
มันกำลังไปมามันกำลังไป
มันกำลังมาที่นี่เหรอ
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
กำลังตามมันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แลกชุดเทพๆใส่ก่อน เอาระดับสุดท้ายระดับสุดท้าย รองเท้า โอเคเฮ้ยมาแล้ว
เอ้า
มาทำไมมาทำไม
ใช่
มาทำอ้าว
เอ้า
เรียบร้อย
ชนะเย
เย
เย้
้
กว่าจะชนะโอ้โหลุ้นมาก
โอ้
สุดยอดอ่ะโอเค แล้วแล้วนี่กี่เกม เกมเดียวใช่ไหม
เล่นอีกกับพี่
เออเกมเดียวไม่ไหวโคตรนานเลยโอเคไป
โอ้โห นานมากนะ
เย้ครับผมก็จบไป้แล้วกับ
เย
Minecraft Bed อ้าว
อ้าว
เอาเอา
ไปไหนน่ะ
<laughs> อยู่นี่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 
ไปไหน อ๋อโอเคเอาเลยฮะจบไปกับ Minecraft BedWars เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
เป็นการ featuring กับน้อง
ครับผม
แม็กแบบ
น้องแม็ก
น้องแม็กแบกอะ
ผม <laughs>
เราก็แบบ
ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ชนะหรอก
ว้าว ไปแม็กไปคลิป
คิดดูเขาเป็นคนเก็บทองอะไรให้
อ๋อโอเคแล้วคือแบบมันยากที่ว่าบล็อกมันล่องหนไง
เออเออเออ
ใช
อืม
บล็อกมันล่อ่งหนโอ้โหแบบ จะเดินได้ไหมเนี่ยโอเคฮะก็วันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปพวกเราก็อย่าลืมนะครับ
อะไรเลย
นะ
กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย
ครับผมไงต่อครับแม็กมีอะไรครับ
โอ้ ก็ไม่มีอะไรครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ก็โอเคขอบคุณแม็กที่เชิญมาเล่นวันนี้นะ
ใช่แล้ว
ครับผม
ถ้าเกิดน้องๆชอบอยากให้เล่นอีกก็ลองไป request น้องแม็กก็เยอะแบบพี่แม็กเอาพี่ไว้อีกอะไรเงี้ยเออก็มา request เยอะนะอะไรเงี้ยโอเคบ๊ายบายครับ
ใช่
บ๊ายบายค่
ครับผม
เย
ะ
้